ทำสนามเด็กเล่นนะครับพี่น้อง เป็นยางอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ อืม นะ นะ โอ้ไม่ สีมันสดใสดีช่าง มันก็เลยสะดุดตาหน่อย
รู้สิครับผมพี่
บอครับ ไปถ่ายชมไปเฉย
เขาไล่ปลูกผมก็ไล่ปลูกต้นไม้เหมือนกัน
ช่างไอ้ไอ้นี้เขาเขาเรียกยางอะไรช่าง เป็นเป็นยางอะไรครับ
E P T M
ฮะ
E P T M
E P T M
E P D M
T M เออ
E P D M
E P D M อ๋อ
ใช้ E D M นะ E D M อยู่ในผับ เป็นเป็นยางใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs>
ใช่ครับยาง
เป็นพลาสติกเหรอ
ยางยาง
เป็นยางครับ
เป็นยาง
เม็ดยาง อ๋อ มันก็นุ่มดีทั้งนั้นน่ะ
ยางรถ
เอานุ่มสิให้เด็กเล่นนะ
<laughs> เป็นเป็นเป็นยางเนาะเป็นเม็ดยาง
อืม คิดว่ามันแข็งแข็ง
เพื่อป้องกัน
หมด
ในการโดนเนาะเวลาสไลด์โดน
แข็งต้องอันนี้ครับ ครับ
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อ่า
แข็งต้องอันนี้ครับ E P D
ที่ที่เราปรับปรับไว้นี่กี่ชั่วโมงแห้งช่าง
ยาง E P D M อันนี้กี่ชั่วโมงหกชั่วโมงครับ
ครับผม หกชั่วโมงก็สามารถสัมผัสได้อะไรได้โดนได้อ๋อ
การ กว่าจะแห้งก็ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมง
ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมง
ดีสุดก็พรุ่งนี้เช้า
อ่าครับ
แน่นอน
อืม
แห้งมากแห้งสนิท
มีมี
ถ้าตัดนี้มันก็เป็น แล้วรีดก็
มีมีหลายหลายสีใช่ไหมครับ
ถ้ารีด
ทุกสีครับ
มันมันก็เหลือบเข้าไป
มีทุกสี โอ้โอเคสวยสวย
ทำยาก นี่แหละทำพวกไอ้ไอ้ที่สนามเด็กเล่นเนาะ
สวยมากเลยครับ สนามเด็กเล่นครับ เป็นสนามเด็กเล่น อืม เป็นสนามเด็กเล่นสวยงามมากเลย
อยากได้ยังไงก็แบบเราก็สั่งลวดลายได้เลย
อันนี้เป็น อืม อืม
ทำได้ทุกแบบ
อันนี้ตรงนี้เป็น
ตัวนู่นไงอยู่ในถุงนู่นไงวัตถุดิบอ่ะ
อืมสระว่ายน้ำเล็กๆ อืม เป็นสระว่ายน้ำเล็กๆขนาดเล็กเนาะ
เอ๊ะไว้ให้ควายนอนน่ะบ้านเนี่ย
อืม ผสมผสมอะไรไหมช่างในอัดไอ้ส่วนผสมของยางเนี่ยเราผสมอะไร
เป็นกาวครับ
กาว
กาวพีกาวนี่ครับ
อาตัว ตัวเน้นขอบให้หน่อย
อืมเป็นกาวโอ้สวยมากเลยพี่น้อง
นี่นี่นี่
อืม
ตัวคุณใช่ไหม
จัน จันสุกก็เพิ่ง เคยเห็นครับวิธีการทำอืม
เอาให้มันสนิทตรงสายไฟอ่ะ เออ
ก็คือ
แล้วตรงนี้
ขั้นตอนแรกนี้รองพื้นรองพื้นก่อนใช่ไหมครับ รองพื้นด้วยตัว
ตัวเดียวกันเนี่ยค่ะ
โอ้
ตัวเดียวกันกับที่เราผสม
ตัวเดียวกันอ๋อ
ตัวนี้ ตัวนี้ผสม
อืมอืมอืม
ให้มันเหนียว
มีกาวผสม
รองพื้นก็
ดีนะกาวตัวนี้นั่งคุยได้ ถ้าอีกกาวอีกตัวนั่งคุยไม่ได้เลย
นะครับอืม
ให้ตามตูดถึงปึ๊บ
กาวเนี่ยนะคะเนี่ย
อ๋อ <coughs> กาวรองพื้นกับปูน
ให้ตามตูด มันทำยาก
ไอ้กับคอนกรีตก่อน
ให้ตามตูดอ่ะ
เพื่อให้ยึดเกาะนะครับ อืม แล้วก็
ครับ
ผสมกับ
แล้วแต่แล้วแต่ราคา
เม็ด พลาสติก ดี พี เอ็ม ดี อี พีเอ็ม
แต่ราคาถูกดันแห้งไว
อืม โอเคครับผม เดี๋ยวไปศึกษา ดูข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ตอนนี้เราไปดูกระบวนการทำก่อน
ถ้าหน้าใหญ่อะไม่ได้
นะครับผม ตอนนี้เรามาดูการทำก่อนส่วนส่วนอัตราส่วนผสมเดี๋ยวเราไปศึกษาดูข้อมูลกันอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้จะเป็นการปรับทำเป็น slope เนาะ เป็น สระว่ายน้ำขนาดเล็กนะครับอืม อืม โอเคครับผมสวยงาม วันนี้ก็รับชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมส่วนสนามบาสเดี๋ยวค่อยรับชมอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำของ สนามเด็กเล่นครับขนาดย่อมขนาดเล็กเล็กๆครับสำหรับเด็กเด็กเล็กอืมนะครับผม อืม โอเคครับผมสวัสดีครับ
ไงก็ได้ไม่ให้มันติดเตียงอะครับ